รีวิวขับรถไฟฟ้า Changan Q โอ ไฟว์ เที่ยวกวางโจวประเทศจีนเป็นยังไงไปดู ดีไซน์ตัวรถที่ให้ความรู้สึกลื่นไหลและมีพลัง เทคโนโลยีอัจฉริยะของ Changan Q โอ ไฟว์ รถที่เข้าใจผู้ขับขี่ ขับขี่ระยะไกลได้อย่างอุ่นใจ เพราะมีระบบความปลอดภัย เอส ดี เอ Pilot System หน้าจอควบคุมป้องกันแสงสะท้อนถนอมสายตา เชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับรถยนต์ได้อย่างราบรื่น วิ่งได้ไกลแต่ใช้พลังงานน้อย หนึ่งหน่วยไฟฟ้าวิ่งได้ สิบ กิโลเมตร
สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ระยะทางถึง ห้าร้อยหก กิโลเมตร
หมดกังวลเรื่องแบตเตอรี่ ลำโพงคุณภาพสูง แปด จุด สร้างบรรยากาศการขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้น พื้นที่สัมภาระจุได้เยอะอันดับ top top ในรถระดับเดียวกัน พร้อมช่องเก็บของ ยี่สิบเก้า จุดทั่วทั้งรถ เบาะนั่งสปา ขับไกลแค่ไหนก็ชิล
มีฟังก์ชันนวด แปด จุด ช่วยบรรเทาความเมื่อยล้าขณะขับขี่
อ่า ฟิน
ใส่ใจความสบายและความปลอดภัยทุกการขับขี่
และมาสัมผัสประสบการณ์การเดินทางอย่างอิสระกับ Changan Q โอ ไฟว์ กันเยอะๆนะคะ
แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าจะมีการเปิดตัวรถ Changan Q โอ ไฟว์ ที่ Thailand International Motor Expo อีกด้วย
แฮ่